สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ปิดฉากรักชีวิตคู่ แมลงเมี่ยงประกาศชัดเลิกสามีแล้ว ปิดฉากรักกันไปอีกคู่สำหรับแมลงเมี่ยงอาภาพร เนตรวงศ์อดีตพริตตี้ตัวท็อปของประเทศไทย ออกมาโพสต์ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวว่า ตอนนี้ได้เลิกลากับเอสสามีนักธุรกิจ หลังใช้ชีวิตคู่ด้วยกันมานานหลายปี เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยเจ้าตัวได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวว่าเลิกแล้วค่ะ พร้อมกับระบุข้อความใต้โพสต์ว่า เพื่อไม่ต้องให้มีคำถามเข้ามาบ่อยๆ ทั้งของทางเมี่ยง และทางฝั่งเพื่อนๆของพี่เอส เขารำคาญจะตอบ เมี่ยงขอใช้พื้นที่ตรงนี้แจ้งพี่ๆเพื่อนๆของเราทั้งคู่ว่า เราตกลงเลิกกันแล้วค่ะ ฉะนั้นใครไปเจอเมี่ยงที่ไหนไม่ต้องสายตรงไปหาพี่เอส เช่นเดียวกันใครไปเจอพี่เอสที่ไหนก็ไม่ต้องมาแจ้งเมี่ยง เราให้เกียรติพื้นที่ส่วนตัวของกันและกันค่ะ ขอจบที่โพสต์นี้นะคะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ .com ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ